ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาดูมุงดักกุ้งกันนะครับ ว่า เราจะหมานกันไหมนะครับ แกะไปแล้วครับ เราก็จะมาดูกันครับ โอ้ บูอีกแล้วครับ ได้บูหนึ่งตัวอีกแล้วครับ ปลาบูนะครับปลาบู ครับ แล้วก็กุ้งนิดหน่อยนะครับแล้วก็หอยนะครับ ปลาบูตัวเอฟเลยครับนี่ครับ ปลาบูครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปกันครับ ความหมานก็จะมีประมาณนี้แหละครับใส่แบบ บ้านๆนะครับเรา ไม่ได้ อะไรมากมายนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับ ไปครับ ไปดูหลังต่อไปกันนะครับ การหาอยู่หากินครับ อันนี้เป็นสระของตัวเอง ครับ สระทุ่งนานะครับ มาดูกันไปเรื่อยๆครับ หลังที่สองอยู่ไหนเอ่ย จะจำได้ไหมเนี่ยนะครับ ดูครับ เราจะได้ไหมครับ หลังนี้อาจจะลงลึกไปหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่า จะหมานไหมนะครับ ไม่หมานเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ลงลึกนะครับ เป็นไปตามสภาพครับ วางลึกไปหน่อยนะครับ ก็ ว่ากันไปครับ เรา ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับ การหาอยู่หากินของเรานะครับ ไปกันครับ ไปดูหลังต่อไปกันครับ จุ๊บ การหาอยู่หากินก็จะประมาณนี้นะครับ มีหลังได้หลังไม่ได้ ไม่ได้แม้กระทั่งปลาซิวนะครับ <laughs> ครับหลังต่อไปครับ เราจะได้ไหมนะครับ จะหมานไหมนะครับอุ้ย ขากล้องก็เสียบไม่ได้นะครับ ดินเละไปหน่อยนะครับ นี่แหละครับ ขากล้องก็เป็นขากล้องแบบธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละครับ หลังนี้ก็ คงจะไม่ได้เหมือนกันแล้วครับ ลงลึกเกิน ครับ แต่ก็มีปลาซิว โอ้ น่าจะมีปลาเข้าอยู่นะครับเพราะว่าปลากระเดิดตัวหนึ่ง โดนกัดหางโดนกัดอะไรแสดงว่าออกได้นะครับ นะครับ ปลากระดีโดนกัดหางอยู่นะครับ ก็ ไขครับเขาอาจจะหาทางออกได้นะครับ ก็เป็นบางตัวไปนะครับ จับไป ตามธรรมชาติของแต่ละหลัง ความหมานก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากมายนะครับ <laughs> ความหมานเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เราจะหมานกันไหม ได้วันละตัวสองตัว ก็ว่ากันไปครับ มีอยู่5หลังนะครับไปแล้ว3หลังนะครับ ก็ ไม่ได้นะครับ ดูหลังที่4ครับ เราจะเป็นไงนะครับ ไม่รู้ มันจะยังติดอยู่หรือเปล่านะครับ แดงกับเพ่เลยครับ แต่ก็ยังดีมีบูแล้วก็ ตะเพียนตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ มีปลาบูมีตะเพียน สวยๆตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห งอเลยครับ สงสัยต้องไปดัดใหม่นะครับ พังแล้วครับ ตัวนี้ ตะเพียนเข้าซะจน งอเลยนะครับดัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดที่บ้านแล้วกันนะครับ ต่อไปสภาพนี้ก่อนนะครับ ไปครับ ดูหลังสุดท้ายกันครับ ว่าจะหมานไหมนะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ รินปล่อยๆลงมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ดูหลังต่อไปกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่น่าจะมีปลาเข้าแล้วครับแต่เขาออกได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งปลากันครับ เขาหาอยู่หากินครับ มีปลากระเดิดอยู่ตัวหนึ่งครับปลากระดี ครับก็ ว่ากันไปครับ มีความหมานก็น่าจะเป็นหลังนี้แล้วครับ2ตัว แล้วก็กระชังพังเลยครับ ครับ หมานครับเดี๋ยวเขาไปดูตอนสรุปอีกทีนะครับ ว่าจะใหญ่ประมาณไหนนะครับ ครับ ครับมาดูบทสรุปกันนะครับ อันนี้ก็เล่นซะจน มุ้งพังเลยนะครับ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เข้าไปก็เล่นกันซะจน กระชังพังกันเลยครับ สงสัยก็ได้ซ่อมกันแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอ้ยไม่ออกอีกครับ ตะเพียนก็จะมี ครับ เดี๋ยวคงได้ซ่อมกัน ครับ สองหลังจังใหญ่เลยนะครับเนี่ย ครับ ตัวสองตัว มาดูอีกหลังครับที่มี นะครับ ก็จะมีปลาซิวอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ อีกตัวครับก็ประมาณเท่ากันพอดีเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ หมานหมานหมานครับพี่น้องวันนี้นะครับ นี่ครับ ปู2ตะเพียน1นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าชอบคลิปผมนะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ทันคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ